สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้อะลายมั้ง เกมนี้คือผมเล่นไปก่อนเลย มา ซาเอโนอิซาเอโนอิซูราซากิโน All I know, all I know, darling, you but so you seen the I ทำไมไม่ไปวะ All I know, oh no, the things was so like อะฮะ ด่านไม้แล้วโว้ยสุดยอด
โอ๊ยเจ็บจมูกโอ๊ยโอ๊ย
ไปขี้กาก ใครคือขี้กากมา ใช่ไหมนี่แน่ ไอ้นี่ไงอ้าวไม่ตาย ไม่เป็นไรมีไรเนอร์ มา นายเก็บดีดี มาแล้ว หนูไง
หนังสือประวัติหาย โอ้ยนี่ไงแก้วนายใช่ไหม
ไปเริ่มเลย โอ้ทำไมไม่ไก่นิดเดียวเอง เอา เออวิน โอ้โหไม่เป็นไรเพื่อน เพื่อนพี่น้อง ตอนนี้เออวินกำลังไป ยาฮู ไอ้ชวงชวง ไอ้ชวง ยิง ชนะแล้ว เอ้ยโอ้ยลบคนยังไม่โอ้ยยังไม่ได้โจมตีเลย ด่านต่อไป
แล้วมูซอนมันเป็นผู้หญิงเหรอ
ผู้ชาย
ทำไมถึงมูซอนมันเป็นผู้หญิงเหรอ ดูป่ะดูแบบดูใน TikTok
ไม่ดูว่าขี้เกียจ แปลงร่างเอา อืม รู้ นายไม่ยอมอาบอ่ะ
ก็อยากให้มันมอง
ก็ได้ ผู้ชนะแล้วเออวิ่งไม่ชนะ
โอ้ยโอ้ย
นายสุ่มให้หน่อย อะไร
โอ๊ย
อะไร
อะไร
แม่โยนดินน้ำมันลงไปอะแม่ไม่รู้ว่ามันจะกินน่ะ
เอาไอ้เทนเออไม่ใช่ไม่ใช่เทนแม่
โอ๊ย
จะตายไหม
แต่มันคายออกมาใช่ไหมน่ะเออมันคายออกมา
อ๋อ
มันได้ใส่
แต่มันเห็นข้าวหรือเปล่าแม่เอาข้าวให้มันกิน
ไม่ใช่ ในเขาบอกว่าในประวัติของไอ้เนี่ยถ้าเอาอะไรไปมันก็กินหมดแหละ
ฮะ
โอ๊ย
มันกินหมดเลย
มันไม่ตายใช่ไหม
นี่กรอบมือใส่
ไม่สลาย
อะไรอ่ะ
เละเฟะเล็กตุงกะ โอเคเพื่อนๆผมเล่นตาเด็ดเสร็จแล้วผมก็พักละผมไปอาบน้ำ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูต่อนะ
ช่วยมันดิเห็นมันก็นั่งบื้อนะ
ใครนั่งบื้อถ่ายวิดีโอเว้ยนี่เดี๋ยวนั่นกอดทอง
นายวันนี้ได้มามันก็กินมา
โคตรเท่
โอ้โห
โอ้เออวินมาแล้ว ฉันจะชนะแกให้ได้เลย อู้อ้าวทำไมผมไม่กดเนี่ยอย่าลืมมาติดตามช่องผมด้วยนะเออดูป่ะ ใครไม่กดเดี๋ยวผมจะฆ่าทิ้งเลยห้าดอลลาร์ ยาฮูเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่า โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆมาเล่นแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ